สวัสดีค่ะ คุณครูชวลิต ดิฉันชื่อนางสาวณัฐริกาบัวแก้ว ม ห้าทับห้า เลขที่สามสี่ ค่ะ จะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก ในหัวข้อเรื่องวิวัฒนาการของศาสนาค่ะ ไม่ว่ายุคสมัยใด มนุษย์ต่างต้องการให้ชีวิตมีความสุขความปลอดภัยและยืนยาว จะทำอะไรทุกอย่างก็เพื่อจุดหมายดังกล่าว อันเป็นที่มาของการนับถือศาสนา โดยมีวิวัฒนาการของศาสนาดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง วิญญาณนิยมคือ มนุษย์ยังมีประสบการณ์ชีวิตน้อย จึงคิดและเชื่อไปตามความรู้ของตนเมื่อเห็นสิ่งต่างๆ เช่น ก้อนหินที่มีลักษณะแปลกหรือในตัวสัตว์ ในตัวต้นไม้ ภูเขาและทะเล แม้กระทั่งสิ่งพวกนี้ ก็จะคิดว่าสิ่งพวกนี้มีความลี้ลับอยู่ภายใน จึงทำให้สิ่งนั้นๆแปลกประหลาดไป จึงเกิดการไหว้บูชาหรือเกิดเป็นยุคหมอผีนั่นเองค่ะ สอง ธรรมชาติเทวนิยมคือ ต่อมามนุษย์ทำความเข้าใจในเรื่องวิญญาณ ชัดเจนขึ้นไปอีกว่าวิญญาณมีความศักดิ์สิทธิ์วิเศษ จึงเรียกวิญญาณเหล่านี้ว่าเทวดาหรือเทพเจ้า ซึ่งเทพเจ้าเหล่านี้สิ่งสถิตอยู่ในธรรมชาติทั่วไปจึงเกิดการเรียกว่าพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระวิรุณ พระอัคนี และพระคงคา เป็นต้น ความเชื่อนี้จะพบในศาสนากรีกโบราณและศาสนาพราหมณ์เป็นต้น นอกจากนี้ยังนับถือผู้ที่ตนเคารพเช่นบิดามารดาบรรพบุรุษ ว่าจะกลายเป็นเทพที่เรียกกันว่าเจ้าที่เจ้าทางหรือผีบ้านผีเรือนที่คอยปกปักรักษาค่ะ สาม เทวนิยมคือ ในสมัยต่อมาบางพวกคิดว่าเทพเจ้ามีฐานะสูงต่ำแตกต่างกันไป และคิดว่าเทพเจ้าเป็นผู้สร้างโลกและสรรพสิ่ง ตลอดทั้งกำหนดชะตาของมนุษย์ ดูแลความเป็นไปของโลก ความเชื่อเช่นนี้จะพบในศาสนาไซโรฮัสเตอร์ ศาสนายูดาห์ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม เป็นต้นค่ะ สี่ อเทวนิยมคือ ในเวลาต่อมามนุษย์มีความเห็นว่าพระเจ้าไม่มีจริงและพระเจ้าไม่ใช่ผู้ที่สร้างโลกขึ้นมา แต่จะเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัยและเกิดขึ้นได้ก็เพราะเหตุปัจจัยหลายอย่าง ประกอบกันขึ้นมา ดำรงอยู่ไม่ได้ด้วยตนเองสำหรับมนุษย์แล้ว กรรมหรือการกระทำของมนุษย์ต่างหากที่สำคัญที่สุด สามารถบันดาลชีวิตให้ ให้เป็นไปอย่างไรก็ได้ ความเชื่ออย่างนี้ เรียกว่าอเทวนิยม ความเชื่อนี้จะพบในศาสนาพุทธและศาสนาเชนค่ะ ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ